สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ฟุตบอลนะจ๊ะก็จะพูดถึงฟุตบอลที่จะเกิดขึ้นในคืนวันที่ 7 นะวันที่คืนวันเนี้ยที่อัพเนี่ยมันไม่มีแต่ว่ามันมีวันที่ 7 4 คู่ ก็เลยตัดสินใจว่าจะทำ2คลิปคลิปละ 2 คู่นะจ๊ะมาเริ่มต้นกันก่อนเลยน่าสนใจก็คือลาลิก้าเลยลาลิก้าสเปนนะจ๊ะ ในส่วนของคืนวันที่ 7 เวลาตี 2เซบีย่าพบกับเซลตาเอาละเซบีย่าก็คืออันดับที่ 10 ของตารางพบกับเซบีย่า อยู่อันดับที่ 13 ของตาราง ซึ่งต้องบอกว่าเซบีย่าช่วงนี้มาแรงเหมือนกันนะเพราะเซบีย่าเคยอยู่อันดับล่างๆของตารางเลยนะเซลต้าก็เหมือนกันก็เคยอยู่อันดับล่างๆของตารางเลยนะ แต่ตอนนี้ทั้งสองทีมขึ้นมาอยู่กลางตารางได้ถือว่าค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ดีเลยทีเดียว เอาล่ะเรามาดูกันก่อนเลยนะจ๊ะผลของเซลต้าเตะไปแล้ว20ตอนเสียบอกเซบีย่าก่อนนะขออภัยเซบีย่าอันดับที่ 13 เตะไปแล้ว27นัดมีมา31คะแนน ชนะ 2 และแพ้ 3 นะจ๊ะ มาดูก่อนนะเซบีย่าว่าไง ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้างเซบีย่าเพิ่งไปชนะคาดิสมานะจ๊ะ2-0เซบีย่าแพ้เคตาเฟมา2-0ในส่วนของยูฟ่ายูโรปาลีกก็ไปแพ้เฟเนบาเซมา1-0แล้วก็ย้อนกลับไปเซบีย่าชนะอเมเรีย2-1ในส่วนของยูฟ่ายูโรปาลีกเซบีย่าก็ชนะเฟเนบาเซมาเหมือนกันนะเป็นรอบ2รอบนะต้องบอกก่อนยูฟ่ายูโรปาลีกเนี่ยเขาจะเตะ2รอบเหมือนเหย้ากับเยือนสลับกัน ซึ่งทั้ง2รอบก็มี แพ้ผัดกันแพ้ผัดกันชนะ ย้อนกลับไปพอไปเจอต้นตารางมาเจอแอตเลติโกมาดริดก็ไปแพ้เขาเซบีย่าก็แพ้ไป6-1เจอโอซาซูน่าก็แพ้ไป2-3ก็ประมาณนี้เซบีย่าเรียกว่าเป็นทีมกลางๆไม่ได้แบบหวือหวาอะไรเท่าไหร่นักในส่วนของอันดับที่ 10 ก็คือเซลตา อันดับที่ 10 เซลตานะจ๊ะก่อนหน้านี้ไปทำอะไรมาบ้างเจอกับอเมเรียเสมออเมเรียนี่เรียกว่าอันดับ ต่ำสุดของตารางเลยนะของอันนี้โอ้โหถือว่าหนักมากนะเสมอเฉยเลยแล้วก็แต่ว่าเซลตาไปชนะ แอเรเซเดอันปันยอนมา3-1แล้วก็เซลตาก็ยังชนะราโยด้วยราโยอยู่อันดับต้นๆอยู่นะอยู่บนตารางอยู่ ชนะมา3-0เซลตาเสมอโอซาซูน่า0-0เซลตาชนะบายาโดลิกมา3-0เฮ้ย เซลตาค่อนข้างเก่งนะเซลตาเสมอกับเรอัลโซเซียดัต1-1แต่เซลตาไปแพ้แอตเลติโกมาดริดมา1-0แต่โดยรวมแล้วเซลตาเรียกว่าเป็นทีมที่มีความสามารถสูงพอสมควรเลยนะเพราะฉะนั้นเรามาดูส่วนของแนวโน้มกันก่อนเลยในส่วนคู่นี้เซบีย่ามีโอกาสชนะ 42% เสมอ 29% และเซลตามีโอกาสชนะ 29% อันนี้คือข้อมูลจากเว็บไซต์นะแต่ถ้าสำหรับลุงมองว่าเซลตามีลุ้นที่จะได้ชนะในส่วนของรอบนี้มากกว่าแล้วแต่น่าจะเชื่อใครก็ได้เชื่อชาติหรือเชื่อใครตามสะดวกเลยตรงนี้ เรามาดูกันอีกลีกนึงจ้าลีกเอิงนะจ๊ะก็คืนวันที่ 7 เวลา ตี 2เหมือนกันเลยนะตี 2เหมือนกันเลยคู่นี้ถ้าใครอยากดูก็ดูกันได้นะล็องพบกับสตาร์บรูคนะจ๊ะคู่นี้เรียกว่าเหมือนเป็นหวยล็อกได้เลยกล้าพูดเลยว่านี่หวยล็อกแน่ๆแทบจะ 100% เลยก็ได้เพราะว่าล็องอยู่อันดับที่2ของตารางเตะไปแล้ว29 นัดมีทั้งหมด60 คะแนนและ5นัดหลังสุดยังไม่แพ้ใครเลยชนะ3และเสมอมา2นะพบกับอันดับที่16ของตารางสตาร์บรูคนะจ๊ะเตะไปแล้ว29 นัดเช่นเดียวกันแต่มีแค่26 คะแนนเท่านั้นแพ้2เสมอ2และชนะมา1ครั้งโอเคมาดูกันว่ามันเป็นยังไงมาดูของล็องกันก่อนเลยนะ5นัดหลังสุดเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้างล็องไปพบกับ แลนมานะจ๊ะได้มา1-0ล็องชนะอองเช่มา3-0ล็องชนะแกมงมา4-0ล็องเสมอกับล็อกล็องกับล็อกอ้าวเจอกัน1-1ล็องมาเจอกับน้อง ก็แพ้ไปนะจ๊ะเป็น2-1จังหวะแพ้ชนะมันมีกันมากมันคงจะไม่มีใครชนะตลอดและแพ้ตลอดหรอกมันต้องมีเนี่ยแต่ว่าคะแนนค่อนข้างดีนะเรียกว่าแทบจะไม่แพ้เลย ล็องไปแพ้มองเปริเย่มาหนึ่งเอ้ยเสมอล็องเสมอมองเปริเย่1-1ล็องชนะน้องมา3-1นะแล้วก็ล็องไปแพ้ OL มา2-1ในส่วนของเฟนครับ รอบ16ทีมล็องก็ เรียกว่าไปชนะเหมือนเป็นจุดโทษมาไปชนะจุดโทษรอริยองมานะจ๊ะ4-2นะจุดโทษนะจุดโทษนะไม่ใช่นั่นนะแล้วก็ล็องเสมอกับแบนมานะจ๊ะ1-1เรียกว่าเป็นการพ่ายแพ้ไม่เยอะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยแพ้เท่าไหร่เลยถือว่าน่าสนใจมากเรามาดูส่วนของสตาร์บรูคกันบ้างว่ามันเป็นยังไงสตาร์บรูคก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นบ้างไปแพ้โมนาโกมา 4-3 แต่ว่าไปชนะโอแซมา 2-0 แล้วก็เสมอมาเซมา 2-2 แพ้เบสมา 1-0 เสมอแกมงมา 1-1 แล้วก็ชนะอองเซ่ 2-1 แพ้ล็องแพ้ไปแล้วล็อง ลอสเอาไม่ใช่ล็องลอส 2-0 แล้วก็ชนะมงเปริเย่ 2-0 แล้วก็ไปแพ้แลนมา 3-0 แล้วก็แพ้ตูลูสมา 2-1 แพ้บ่อยนะ ชนะ OL 2-0 เดี๋ยวไปดูกันหนึ่งนะในส่วนของเฟนครับไปพบกับอองเช่มาชนะแพ้ลูกโทษมาโอเคก็เรียกว่าเป็นการเปิดตัวที่ไม่ดีเท่าไหร่นะถึงบอกว่าค่อนข้างจะเป็นหวยล็อกนะสตาร์บุ๊กอยู่อันดับที่16แล้วก็ล็องอยู่อันดับที่2น่าจะดูทรงแล้วอันดับที่2ก็น่าจะชนะนั่นแหละแนวโน้มของผู้ชนะล็องมีโอกาสชนะถึง 68% เสมอ 20% และสตาร์บุ๊กมีโอกาสชนะอยู่ที่ 13% นะจ๊ะคู่นี้ก็ตามนี้เลยให้เห็นกันชัดๆเลยโอเคเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการโซ่ซีรีส์อาร์นะจ๊ะที่จะเตะวันที่7นะเกิดอะไรขึ้นบ้างวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า